อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ NUBWO Gaming Gear นะครับผมอยู่ที่ JIB มากันได้นะครับที่ Commart สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้เรามีโปรโมชั่นมากมายนี่ ไม่ว่าจะเป็นชุดเซ็ต หรือขายแยกเราก็ลดราคาสุดพิเศษอย่าง เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด M Plus เราเหลือแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เอ็กซ์ ยี่สิบแปด อาร์ จี บี เหลือ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แวะมาหาพวกเรากันได้นะครับผมที่บูธ Gaming Gear
ครับผมบีพานุพงศ์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่งาน Commart กันที่บูธแอดไวนะเรามีเก้าอี้ขายมากมายเลยนะครับ เป็นราคาพิเศษนะฮะจากทางแอดไวอันนี้โดยเฉพาะเลยราคาถูกกว่าออนไลน์ด้วยนะครับ ก็ยังมีสินค้า gaming gear อีกมากมายนะของทางเรานะ ก็ตอนนี้นะจะเห็นอยู่กับคุณศิลานะครับ สันติวัฒนานะฮะก็สำหรับวันนี้นะบูธแอดไวก็มีประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันที่บูธเอทกันต่อเลยนะครับ
ยี่สิบปีนะคุณคะเฉพาะที่นี่ที่เดียว Commart Crazy Offer จริงๆเมื่อคุณซื้อครบ
เจอกันได้นะครับที่บูธเอ็ด อ่า Gaming Gear
สามพัน บาทจาก Stay Series คุณจะได้รับเสื้อยืดหรือว่ากระเป๋าหูรูดสวยมากคุณมาดูของจริงได้หรือถ้าคุณซื้อครบหกพันบาท
มีอุปกรณ์ NUBWO Gaming ให้เลือกมากมายครับ วันนี้วันที่สองแล้ว ยังไงลองมาแวะชมกันได้ครับ
จะได้รับฟรีเป็นกระเป๋าคาดอกค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกับที่กาฟิลที่
สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
บูธ ITcity เลยครับ
บาท และเมื่อคุณซื้อ
อ่าขอบคุณน้องปิงนะครับนี่ก็คือบูธของ ITcity นั่นเองนะครับ กับเรา NUBWO อีกเช่นเดิมนะฮะ ก็สำหรับใครที่จะมางาน Commart นี้นะครับ อย่าลืมนะครับผมจนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะครับ บูธ NUBWO ของเรานะครับ ก็มีสินค้ามากมายให้เลือกให้จับจองกันเลยนะครับ อย่าลืมมาพบกันกับเรานะครับผม NUBWO นั่นเองสวัสดีครับ